ครับ สวัสดีครับ สวัสดี พี่ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ ขอ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวบีมดั้มซิ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถ ของผมเองนะครับ เจ้าคุณปู่ KS21 นะครับ นี่ก็จะมารีวิว รถดำสวยๆคอกเกษตร เจ้าคุณปู่ครับ การแต่งทรงการจัดทรงก็จะประมาณนี้นะครับผม มีกระจก นาซา ไฟปาตาเน่ แล้วก็ไฟสปอตไลท์นะครับผม จะรีวิวเริ่มจากตรงไหนดีอะ เอาเป็น คานหน้าก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคานเดิมที่ติดรถมานะครับผม ก็จะเป็น คาน 5 น็อต กระทะขอบ 16 ยาง 750 นะครับ เป็นยาง ไส้ปลาไหล ธรรมดานะครับผม ครับ อันนี้ผมก็จะบอกสเปคผมกันนะครับ สเปค ดัมของผมก็กระบะ ยาว 5 เมตรครับ กว้าง 2 เมตร ความสูงประมาณผมไม่แน่ใจนะ ความสูงประมาณ1.80 มหรือ 90 นี่นะครับ กระบอกดัม4 ตันครับผม กระบอกดำ4 ตันนะครับ เป็นรถช่วงยาว อันนี้ก็ มาดู เสื้อเพลาหลังกันเลยนะครับ เสื้อเพลาหลังก็ อันนี้ผมเปลี่ยนแล้วนะครับผม เปลี่ยนเป็น ของ Isuzu FBR นะครับ เสื้อเพลา F ที่หลายๆคนรู้จักนะครับ อันนี้ ถ้าผมจะไม่ผิด ผม ซื้อมาตอนนั้นประมาณ ยกเส้นมัน20,000กว่าบาทนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นกระทะขอบ16เช่นเดียวกับข้างหน้านะครับ ยาง เท่ากันครับ750แต่ตอนที่ผมซื้อเสื้อเพลามาไม่มีกระทะนะครับผมก็มาซื้อกระทะต่างหาก อ๋อเสื้อเพลาผม ตอนนี้ผมทด ให้ช้าแล้วนะครับเพราะว่าเครื่องผมเป็นเครื่องเล็กนะครับ เราก็จะมารีวิวเครื่องก่อนนะฮะ เครื่องก็ของผมก็จะเป็น Isuzu 4BB1 ครับผม เครื่อง100แรงครับฝาขาวนะฮะ เกียร์เดิมครับผม เกียร์เดิมเครื่องเดิมครับ ครับ อันนี้ผมก็จะบอกอย่างนี้นะฮะ สำหรับคนที่รู้แล้วก็ถือว่า แล้วไปนะครับอันนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ KS มีอยู่2รุ่นนะครับ รุ่นแรกก็คือ KS 21 รุ่นแรกๆเลยนะฮะ ส่วน รุ่นที่ 2ก็คือ KS 22นะครับ อันของผมนี่เป็น KS 21นะฮะ เป็น หัว ยกไม่ได้ครับผม ก็จะเป็นรุ่นแรกๆเลยถ้าเป็น KS 22นี่ก็ บางรุ่นนะฮะผมก็สังเกตดูมาบางรุ่น อาจจะมียกหัวได้ มาแบบออกจาก ห้างเลย เพราะว่า KS 22จะเป็นรุ่นล่า ก่อนจะมาเป็น NPR 115 นะครับ อันนี้ผมก็มารีวิว เจ้าคุณปู่ KS ของผมเองนะครับ ก็เป็นรถดั้มคอกเกษตรครับผม ยังพูดถึงเสื้อเพลาไม่จบนะฮะ คือเสื้อเพลาตัวเนี้ย ตอนมาเป็นถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็น 741ครับผม อันนี้ผมเอามาเปลี่ยนเป็น641นะครับ เพื่อให้ รอบอืดมันอืดได้เวลาออกจากหน้างานแบบ หนืดๆครับ ก็จะประมาณนี้ ก็ ทดบายสีเดยหมู ปกตินี่แหละครับ ไม่ได้ทำอะไรมาก ผมถ้าจำไม่ผิดผม ซื้อเชียงกงมา มัน ประมาณเฉพาะบายสีเดือยหมูนะฮะ ไม่รวมค่าช่างไม่รวมอะไร ประมาณตกอยู่ 5,000 กว่าบาท ถึง 6,000 นี่แหละครับ ขึ้นอยู่กับ ร้านเชียงกงแต่ละร้านเนาะ อันนี้ของผมเป็น รุ่นจานบางนะครับ มัน อิสุเสื้อผ้าอิสุเขาบอกว่ามันมีอยู่2รุ่น มันมีทั้งจานบางและจานหนา ผมไปศึกษาดูว่า สำหรับคนที่จานหนาสามารถใส่จานบางได้ แต่สำหรับ คนที่ ยังไงอะ มีเฟืองท้ายจาน บางแต่ใส่หนาไม่ได้ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นข้อเปรียบเทียบ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า FBR มันคงน่าจะมีหลายรุ่นแหละ มันคงน่าจะมีแบบ ยังไงอะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่าอะไรประมาณเนี้ย เหมือนคล้ายๆรุ่นรถ ครับ อันนี้ผมก็แต่งประมาณนี้ครับ เป็นบังฝุ่น หลัง หน้าเต็ม แล้วก็ท่อแฝดของ เสียชุบครับผม แฝด3ปลาย2 นิ้วครึ่งครับ นี่ผมก็ใส่ท่อแฝด ครับ ก็จะประมาณนี้ฮะ อันนี้ผมไม่ได้วนแป๊บนะครับผม ครับ เพราะว่า ร้านที่ผมไปติดตั้งท่อเขาแนะนำว่า สำหรับรถ เกษตรรถหรือรถช่วงยาวเงี้ยไม่ต้องวนแป๊บก็ได้ แต่สำหรับรถดำดินก็เขาบอกว่า แนะนำให้วนดีกว่า เพราะว่า ระยะ ของ ท่อพักกับปลายท่อมันน่าจะ มีระยะที่ยาว อยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ต้องวน อันนี้ยังไม่ แต่งเต็มนะครับ อันนี้แค่ ซอฟๆครับวัยรุ่นทุนน้อยครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้โปรเจกต์ใหม่ผม เร็วๆนี้อาจจะใส่ บังโคลน หน้าบังฝุ่นหน้า ครับ แล้วก็บังฝุ่นหลังหัวเก๋งแล้วก็กันชน อันนี้ผมยังชั่งใจอยู่ว่าจะเอากันชนแบบ เลดหรือว่าแบบ เพ้นดี อันนี้ก็ต้องรอติดตามกัน อีกต่อไปนะครับ อันนี้พักเป็นของ กำปั้นทุบดินนะครับผม เห็นไหมฮะ นี่ครับ อันนี้ก็ อาจจะไม่ชัดนะครับตัวหนังสือแบบจางๆนะ อันนี้ผมไม่ได้วนแป๊บนะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะรถ ของผมเองนะครับ เจ้าคุณปู่สายซิ่ง คอกเกษตร จัดจ้านย่านอำเภอหนองบัวครับผม อันนี้ ก็จะเป็นจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ครับ อันนี้ก็ผมจะปิดท้าย คลิปด้วย ภาพ บ้านใหม่ ที่กำลังสร้าง ของผมเองนะฮะ อันนี้ก็เป็นถนนเส้น ทางไปวัด ห้วยด้วนทานอาหารของ หลวงพ่อพัดนะครับผม อันนี้ผมก็มาซื้อบ้านใหม่ ซื้อที่ปลูกบ้านใหม่ ครับ อันนี้ก็กำลังสร้างกำลังทำสี อยู่นะครับ ยังไม่สมบูรณ์ครับ 80% แล้วครับผม อันนี้ก็จะเป็นโรงเก็บรถ ครับ เนื้อที่นี่ก็ประมาณ2ไร่นะครับผม ครับ ก็ถ้าเกิดยังไงผมขอฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวบีมดั้มซิ่งช่องใหม่ป้ายแดงช่องนี้ด้วยนะครับผม ฝากติดตามไปยัง TikTok พี่บีม V2 ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะพามารีวิว เจ้าคุณปู่ KM 505 กับ กระบะไม้คาโก้คันนี้นะครับ อันนี้เป็นรถของคุณพ่อของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังว่า ยังคงสภาพคงเดิมอยู่หรือเปล่า ครับ ก็ปิดท้ายกับบรรยากาศ ทุ่งนา ยามเช้า สวยๆ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะมีคลิป ใหม่ๆมา รีวิว ให้ชมอีก สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ